สวัสดีครับ มื้อนี้ผมตั้งใจว่าสิมา ไถนะครับ ไถกลบ หญ้าแล้วก็สิมา หว่านข้าวโพดนะครับ เพราะว่าไถไป <laughs> ได้บ่พอ10 นาทีครับมัน รถไถมันบ่มีแฮงครับทั้งที่ ผมก็บ่ได้ปรับลึกขึ้นปานใดนะครับ มีแต่สิดับอยู่เรื่อยแล้วก็ ถึงบ่ดับมันก็ บ่หมุนนะครับล้อก็บ่หมุนแล้วก็บ่ดันไปเลย ผมก็เลยมาสังเกตว่า ไอ้ตัวกรองนี่ครับ กรองมันตันนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้รถบ่มีแฮงนะครับ ผมก็เลยว่า ถือโอกาส ล้างกรองไปในตัวครับ อาจสิบ่เปลี่ยนนะครับเพราะกรองผม ผมจะ เปลี่ยนมาได้บ่พอ2 เดือนนะครับ มันอาจสิมีน้ำเข้าหรือว่า พวก สิ่งสกปรกนะครับไหลลงมาจากถังนะครับจากท่อพวกนี้แหละ เรามาเข้ากรองตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วผมเคย เปลี่ยนแล้วรอบนึงล้างแล้วรอบนึงแล้วครับแต่ผมล้างแค่กรอง เปลี่ยนแค่กรองมันก็ใส่ได้มันก็แห้งขึ้นครับ รถไถก็แห้งขึ้นคือก็ดีขึ้นกว่าเก่าหลายวันนี้ทิ้งไว้โดน มันก็ ใส่งานดูมันก็ เริ่ม ขุ่นเข้ามาอีกครับมีตะกอนมีหยัง เฮ็ดให้รถมันดูดน้ำมันไปใส่งานบ่สะดวก แต่ว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ทางที่ดี ควรสิล้างถังไปเลยครับล้างถังแต่ว่ามื้อนี้ก็ สิเอาแค่ ล้างกรองก่อนนะครับเปลี่ยนกรอง บ่แม่นเปลี่ยนกรองนะครับล้างใส่กรองก่อนเพราะว่ากรองมันยังใหม่อยู่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการนะครับเด้อ อันดับแรกเราก็ต้องปิดน้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ เท่าไหร่ล่ะ เบอร์10นะครับเราขันตัวนี้ออกก่อน โอ้ผมลืมคีมล็อกครับมันต้องใส่คีมล็อกเปิดฝาตัวนี้นะเดี๋ยวจังได๋ ตัวนี้ไขพอหลวมๆก่อนนะครับเพราะว่ามันน็อตตัวนี้ มันสิเป็นตัวยึดนะครับ ตัวยึดบ่ให้ตัวนี้ขยับ แล้วก็ เราจะเอาคีมล็อก มาเปิดฝาตัวบนนี่ครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวยึดถ้วย ตัวยึดถ้วยบ่กองนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาคีมล็อกก่อน นี่นะครับเดี๋ยว ปรับขนาดปากไก่ของคีมล็อกนั้นพอดีนะครับ กับตัวฝาประกับข้างเทิง หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าสิระวังแน่จักหน่อยครับ ถ้ามันคลายแล้วก็ค่อยๆเอามันออกนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ค่อยถอดตัวนี้ออกนะครับ <coughs> เพื่อว่าสิได้ง้างไอ้ตัวนี้ออกมาได้ นี่ครับมึงสภาพ มีแตะน้ำครับ เนี่ยก็ค่อยดึงออกมานะครับถ้าเกิด ค่อยๆงัดออกมาประมาณนี้นะครับ เบิ่งสภาพ มันมีตะไคร่นะครับ เดี๋ยว จริงๆเราควรจะมีน้ำมันโซล่ามาล้างนะครับมาล้างออกให้มันสะอาดนะครับ แต่ตอนนี้ เดี๋ยวเปิดเอาจากนี้ล้างก็ได้ เดี๋ยวเอา แปรงสีฟันหน่อยๆครับ เอาตะไคร่มันออกก่อน คล้ายๆครับ ถังมันมีน้ำมาผสมครับ แล้วบัดนี้ มันเกิดตะไคร่น้ำหรือว่า น้ำมันมันมีส่วนผสม ของน้ำมันก็เลยเฮ็ดให้รถบ่แห้งนะครับ เปิดล้างนะครับ เปิดหลายบ่ได้ครับน้ำมันเติมมาลิตรเดียว ที่จริงแล้วผมอยากจะล้างออกหมดเลยครับล้างถังล้างสายหมู่นี้น้ำสายนี่ผมก็เพิ่งเปลี่ยนไปทางในมันตันพร้อมนะครับ ตรงนี้ แต่ว่า เวลาหน่อย <laughs> เดี๋ยวเอาแบบพอใส่งานได้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวสิมาล้างถังน้ำมันอีกรอบหนึ่ง เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะ มันใสๆแหน่จักหน่อยแล้วก็ตรงนี้ก็ เดี๋ยวเอาอีกมา มึงกลีบข้างในมันก็มีตะไคร่นะครับ มันมีตะไคร่เข้าไปเกาะน้ำหมู่เนี่ย ก็คอยเอาแปรงถูออก ตอนแรกก็คิดว่ารถสายพานหย่อนสายพานบ่ดีนะครับ ที่ไหนได้ รถมันบ่มีแฮงย้อนว่า กองมันตันครับ โหลแก้วก็แตก มันแตกมันกรอบแล้วครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมันอาจจะต้อง เปลี่ยนอีก <laughs> หลายอย่างอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เอาแค่ขัดไปก่อนนะครับเนาะ ประกอบเขาเลยนะครับเนาะ เป็นหยังต้องเอาตัวนี้ออกนำครับ เพราะว่าหม่องบาร์ทั้งหลังทั้งหม่องนี้ครับ มันเป็นบาร์แล้วบัดนี้ถ้าเกิดเอาไขตัวนี้เลื่อนลงมาเรื่อยๆมันจะติดบาร์ตัวนี้นะครับ มันสิไขบ่ลง ตัวนี้มันสิหมุนบ่ได้นะครับ เพราะถ้าเฮาประกอบเขาแล้วนะครับเราก็ค่อยมายึดน็อตที่หลัง เราจะค่อยขันตัวนี้อีกรอบนึงให้มันแน่น ใส่ได้อีกประมาณจักเดือนหนึ่งนะครับ <laughs> จึงค่อยมาล้างใหม่ ก็บ่ต้องให้มันแน่นคักปานใดนะครับเดี๋ยว มันสิเอาออกยาก ยามมันเฮ็ดรอบหน้าว่าแต่น้ำมันบ่รั่วก็พอ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสิลองสตาร์ทเบิ่ง อันนี้ก็ห่างจนว่า <laughs> บ่ได้ นั่น เดี๋ยวเปิดน้ำมันลงให้มันลงก่อนนะครับ เบิ่งมันมีคราบหยังบ่ เนี่ยครับมันมีคราบอิหยังที่ไหลมาจากท่อน้ำมันอีกเดี๋ยวมันก็สิตันอีกคือเก่า เดี๋ยวต้อง ล้างถังอีก เดี๋ยวหาเวลาล้างถังเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับว่า ล้างถังเขาเฮ็ดจั่งใดนะครับ แล้วตอนนี้ลองสตาร์ทเครื่องก่อน โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็สิลองไถเบิ่งก่อนนะครับแต่คิดว่ามันน่าสิ ใช้ได้แล้วล่ะครับน่าสิรถน่าสิไม่แห้งเพิ่มนะครับเพราะว่า ผมเคย ล้างอยู่ รอบนึงแล้วว่า จากอาการนี้นะครับ ก็คือว่าล้างแล้วมันเฮ็ดให้รถแฮงขึ้นมากว่าเก่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ
เขยอุบล คนเคยหล่อ แต่ตอนนี้ไม่หล่อแล้ว